สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคพื้นมีนบุรีเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถครอบครัวนะครับ นั่นก็คือ ISUZU Mu-X คันนี้นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mu-X โฉมปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะ ไม่ถึงแสนโลนะ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะ คันนี้ตอนเป็นมือหนึ่งนะ ต้องมีประมาณล้านสองล้านสามเลยนะครับ แต่คันนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับรถปี สองพันสิบหก สภาพนางฟ้าแบบนี้นะครับ สีดำนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดภายนอกภายในนะครับ คันนี้ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากไฟนะครับ ไฟหน้าคันนี้จะให้มาเป็นแบบ อ่า เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟสูงมีมาให้อยู่ในโคมนะครับผม ในส่วนของด้านล่างกันชนล่างนะ คันนี้ก็ จะมีไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะครับ เวลาเราสตาร์ทขับตอนกลางวันเนี่ย ไฟ แอล อี ดี มันจะติด ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นโครเมียมสองชั้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมโลโก้ ISUZU ตรงกลางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ part หน้าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นทุกชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชิ้นเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักหรือการเปลี่ยนชิ้นงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า นะครับ ในส่วนกระจังแล้วก็กันชนนะครับ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะ จะมีตกแต่งด้วยสีเทา สีเทาเมทัลลิกนะครับ ตัดกับสีดำนะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ล้อคันนี้ก็จะมาพร้อมกับ ล้อขนาด อ่า สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมยางปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็ช่วงล่างเดิมๆเลยคันนี้นะครับผม อ่า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมนะครับ คันนี้มีระบบกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกมี มาให้ครบเลย นะ คันนี้ ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะ ภาษีพรบต่อให้แล้วนะ ถึงปี หกห้า เลยนะครับ ใช้ยาวๆถึงกลางปีหน้าเลยนะ ในส่วนของ กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ในโคมแล้วนะครับ ที่จับเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ค่อยมีริ้วรอยเลย นะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะจะมีบันไดมาให้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะรถค่อนข้างสูงนิดนึงนะ เขาก็จะมีบันไดมาให้นะครับ ในส่วนของโครงสร้าง นะครับ โครงสร้างคันนี้ นะ จุดยึดต่างๆนะครับ บอกเลยเดิมๆนะครับ อ่าไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะวันนี้แสงค่อนข้างน้อยนะครับ แต่รายละเอียดนะผมจะบอกให้ฟังรถคันนี้ไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับ จุดยึดต่างๆนะขอบสันประตูเดิมๆนะครับนี่เราให้ดูกันเลยนะทุกซอกทุกมุมนะครับ สวยงามมากๆนะลูกค้าที่หารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัว Mu-X อยู่นะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะที่ เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับผมอ่ารายละเอียดนะครับเรามาดูกันต่อนะครับนี่จุดยึดโครงสร้างนะเดิมๆผมบอกก่อนเลย นะครับสวยๆเลยนะครับ อ่ารายละเอียดต่อมาครับด้านหลังนะอ่าเราดูด้านบนก่อน มีอ่าราวแหลกมาให้ทั้งสองด้านเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับไฟทงไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นโคมเดิมๆนะที่ติดมากับรถนะไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของด้านท้ายด้านท้ายรถคันนี้นะฝาประตูท้ายนะครับ เดิมๆนะครับรายละเอียดต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่าเนี่ยครับมีมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ด้านบนมีอ่าสปอยเลอร์มาให้นะครับกระจกบานหลังมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะครับมีติดไล่ฝ้ามาให้แล้วแล้วก็มาพร้อมกับ ก้านปัดน้ำฝนหนึ่งก้าน มีตกแต่งในส่วนของโครเมียมมาให้นะตรงเหนือป้ายทะเบียนนะครับเป็นตกแต่งโครเมียมมาให้แล้ว นะครับ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเดิมๆเลยมีตัดขอบล่างเหมือนด้านหน้าเลยคือเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับมาพร้อมกับอ่าไฟทับทิมนะ อ่าตรงนี้นะครับ รายละเอียดที่เห็นนี่คือเป็นรายละเอียดเดิมๆของรถนะครับ นะ นะครับเราให้ดูเลยทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะพอเปิดขึ้นมานะครับ สภาพเดิมๆนะรายละเอียดของเบาะด้านหลังนะไม่ค่อยมีริ้วรอยนะครับผมสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเบาะหลังสามารถพับได้ นะครับดึงแล้วก็พับแบบนี้ อ่านะครับ พับได้ทั้งสองด้านนะครับในส่วนของที่นั่งแถวที่สามนะครับนี่จะพับแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ วางของสัมภาระได้มากขึ้นนะครับกรณีที่ไปเที่ยวไปเที่ยวนะขนลูกไปมีของสัมภาระวางแบบนี้ได้เลยนะจุได้เยอะมากๆนะครับ มีถาด ใส่ของมาให้ด้วยตรงนี้นะเป็นพลาสติกแข็งนะคงทนแน่นอนนะครับสภาพดีแถมให้เลยนะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับมีช่องเก็บ อะไหล่เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะอยู่ทางด้านขวานี้เราเปิดออกมาแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีชุดช่วยเหลืออยู่นะครับผม มี ที่ยึดจับยึดทางด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะมีช่องจ่ายไฟตรงนี้มาให้นะ นี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม อ่า นะครับ รายละเอียดนะครับ รอยอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีการถูกจิ้มตูดมาแน่นอนนะครับ โครงสร้างฝาประตูนะ จุดน็อตยึดต่างๆ เป็นน็อตยึดเดิมๆนะครับผม อ่า ตัวโช้คนะครับ ก็เป็นโช้คเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ไม่มีการเปลี่ยนนะ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับผม ฝาท้ายก็เช่นกันนะ ขอบสันเดิมๆ ลูบไปไม่มีสะดุดนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปอยู่แล้วสนใจนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผม อ่า นะครับ สีดำสวยมากครับ Mu-X ปีสิบหก คันนี้ไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งแถวสองกันก่อนนะครับ พอเปิดประตูเข้ามานะ คันนี้จะตกแต่งไปด้วยสีทูโทนนะ เราจะมีตัดกับลายไม้นะครับ อย่างประตูหลังเนี่ยครับ จะเป็นบุด้วยพลาสติกขึ้นรูปแบบ hard นะครับ แล้วก็จะมีบุหนังมาให้ด้วยนะ ตรงนี้เดินตะเข็บมาให้ด้วยสวยๆเลยนะครับ แล้วตรงช่วงที่จะเปิดประตูตรงนี้นะครับ ลากยาวมาจะมีตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ สภาพดีมากๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ คันนี้ วางแก้วน้ำได้นะครับ มีให้วางแก้วน้ำ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ พับได้ทุกตำแหน่งนะ เวลาเราขึ้นรถนะครับ นี่เราให้ดูเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงทางด้านด้านเบาะหลังคู่หน้าจะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้นะครับ มีผ้ายางปูพื้นมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของเพดานด้านบนนะ คันนี้แอร์เรียกได้ว่าเย็นฉ่ำเลย มีแอร์ทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านแถวที่สองแถวที่สามนะครับ มีแอร์ให้ทุกตำแหน่งนะครับผม อ่า ครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้มีจอ มีจอมาด้วยนะ ขนาดสิบนิ้วนะครับ ให้ความบันเทิงมาเต็มที่เลยนะครับ มีจอมาให้เวลาลูกนั่งดูหนังข้างหลังก็จะไม่รบกวนการขับขี่ของคุณพ่อนะครับ มีไฟนะ ให้ทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย แบบนี้นะ อ่า เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มีปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งด้านหน้านะครับ นี่หมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะ จะมีแอร์มาให้นะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ ออปชั่นคันนี้ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่า คันนี้กุญแจเขาให้มาจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม รายละเอียดต่อมานะ ประตูสีดำตกแต่งด้วยสีดำเหมือนกัน จะมีเดินลายไม้ตรงนี้ให้ด้วยนะ สีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีบุหนังตรงนี้เป็นสีเบจนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ คันนี้ อ่านะครับ สามารถปรับตำแหน่งกระจงกระจกได้นะ ตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะ มีระบบป้องกันลื่นไถลมาให้ด้วยตรงนี้นะครับ คันนี้นะก็จะคอนโซลตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยหนัง สาม ก้านแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ จอมาตรวัดอ่านะครับสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นตรงกลางจะเป็นจอแสดงผลแบบ เอ็ม ไอ ดี นะ แสดงสีแบบ ที เอฟ ที นะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ จะมีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงตรงนี้นะครับ สามารถเก็บของเก็บพระคงพระเครื่องได้นะครับ เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับไฟฉุกเฉินนะครับ จอ อันนี้ก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะ เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม อันนี้เราจะปรับที่พวงมาลัยก็ได้ หรือจะปรับที่ตรงตรงตรงจอมอนิเตอร์นี้ก็ได้นะ ตรง display ตรงนี้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ด้วยนะครับ แอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะ ยังไม่ได้เป็นแอร์ออโต้นะ แต่สภาพสมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนคันนี้นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะ ตกแต่งด้วยหนัง อ่า จะเป็นเหมือนมันจะนิ่มๆแข็งๆนะตรงนี้ แล้วก็จะตรงข้างเกียร์เนี่ยจะตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลเช่นกันนะครับ ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีเทานะ ตรงช่วงขอบฐานเกียร์เนี่ยลากยาวขึ้นมาจนถึงด้านบนนะครับ จะเป็นตกแต่งด้วยสีเทานะครับคันนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้รับรองปลอดภัยแน่นอนนะครับ มีช่องเก็บของให้สองช่องด้านหน้า ตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็จะมีเก๊ะ มีเก๊ะตรงนี้ให้ด้วยนะ อีกหนึ่งเก๊ะนะครับ มีที่เก็บแก้วน้ำให้ด้วยนะ ไม่ได้เรียกว่าเก็บแต่เรียกว่าวางนะ จะมีตรงนี้ให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของคนขับนะครับผม อ่า นะครับ รายละเอียดโดยทั่วไปคันนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งานนะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ อ่า และที่สำคัญคันนี้นะ ในส่วนของเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ เป็นเบาะหนังไฟฟ้า อ่า ปรับตรงนี้ได้นะครับ อ่า ปรับพนักพิง เลื่อนหน้า เลื่อนหลังนะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ โครงสร้างต่างๆ ถือว่าสวยงามนะ รถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่า ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ มาพร้อมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผม คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ อ่า เทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ รายละเอียดห้องเครื่องโดยทั่วไปนะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้รอยแต้มสีต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มใดๆนะครับผม อ่า ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ รอยอาร์ค โครงสร้างด้านหน้านะครับ เรียกได้ว่าเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักทำสีมาแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เดิมๆทุกชิ้นส่วนนะครับโครงสร้างด้านหน้านะครับเดิมๆออกจากศูนย์ยังไงเราขายอย่างนั้นเลยนะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับ MU-X คันนี้ นะครับรายละเอียดต่างๆที่เห็นนี่เป็นรายละเอียดเดิมๆนะครับลูกค้าคนไหนดูคลิปแล้วสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับนี่ผมให้ดูจุดน็อตยึดนะไม่มีขยับนะครับน็อตไม่เคยถูกถอดนะครับฝากระโปรงเดิมๆขอบสันเดิมๆป้ายลาเบลรายละเอียดต่างๆยังอยู่ครบนะครับมีแผงฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วย นะครับผมอ่าสวยๆเลยนะครับ MU-X คันนี้นะครับ ลูกค้าที่มองหาอยู่นะครับแล้วสนใจนะครับบอกเลยนะคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ISUZU Mu-X คันที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้นะครับมาลูกค้าที่ดูอยู่นะแล้วสนใจนะครับหรืออยากจะเข้ามาดูรถคันจริงทดลองขับนะครับเรา ยินดีเลยนะครับเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับรถมือสองนะครับเรา ตั้งอยู่ที่มินบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับหรือติดต่อผมนะครับโอ๊ตเพชรยนต์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับช่วยทุกเคสดันทุกเคสจบทุกเคสนะครับออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยอ่าโปรดีมากๆนะสำหรับเดือนสิงหานี้นะครับลูกค้า ที่ได้ดูคลิปแล้วนะสนใจนะติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม แล้วครับก็ก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตาม Channel โอ๊ตรถมือสองด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้านะผมจะมารีวิวรถรุ่นใดนะครับ ห้ามพลาดนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ